ตอนพ่อเขาอยู่พี่เต้ไม่มีอะไรบัตรประชาชนยังไม่ได้ทำหมอก็ยังไม่ได้พบโรงเรียนก็ไม่ได้เข้าก็คือใช้ชีวิตเขาไปกับพ่อเขา
โอ้ย อืม
วิ่งงานอยู่แถวนี้เนี่ยถามคนที่บ้านได้เลยชาวบ้านเนี่ย
เขาพาไปตลอดเลย
ออกพาไปตลอด
เขาพาไปเขาเอาไปด้วย
ก็คือเขาอาศัยว่าลูกเขากระเป๋าแบบนี้ก็เลยพาติดตัวไปด้วย
ใช่ นุ้ยก็คือนุ้ยไปเลี้ยงไอ้ตัวเล็กอยู่บ้านส่วนพ่อ
เพราะนี่มีคนเล็กอยู่
อ๋อ
เขาเอาคนโตไปด้วยนอกจากว่าเขาไปวิ่งขี้ยางทางเชียงราย
อืม
ทางเชียงของฝ่ายทางภาคอีสานวิ่งสายยาวเขาไม่เอาไปแต่
ไม่แล้วลูกคนโตเนี่ยได้สิทธิ์อะไรบ้างเนี่ย คนพิการอะไรเนี่ย
ตอนนี้ใช่ไหมคะณตอนนี้
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้ก็คือเราไม่ได้ทำไงคะ
เราไม่ได้ทำ
มันต้องมีบัตรคนที่
ให้หมอตรวจก่อน
มีใบรับรองแพทย์ก่อน
รองแพทย์แล้วไปออกบัตรคนพิการใช่ไหม่แต่ตอนนี้ได้ทำได้ยังอ่ะ
ใช ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ทำแล้วค่ะได้แล้วค่ะได้เมื่อวันที่9นี้ค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม นี่เขา
เดือนแรกวันแล้วก็มนุษยธรรม 30,000 ค่ะ
ก็คือประกันเนี่ยจ่าย100,000ตอนนั้นพอจำได้ไหมว่าประกันในชื่อบริษัทอะไร
มีใบค่ะ
มีใบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอกสารให้นิดนึงมันมีว่า
มีใบแล้วก็เขาเป็นคนบอกเองว่า ใบตรงเนี้ย ไม่เกี่ยวกับทางคดี เป็นเงิน
ไม่เกี่ยวกับทางคดี
เยียวยาเงินมนุษยธรรม ผมมาด้วยมนุษยธรรมคุณกล้าไปผมก็กล้ามา
ไอ้นี้ก็คือตัวแทนประกันใช่ไหม หรือว่าเรือ
ไม่ใช่ตัวแทนประกันตัวแทนเรือแล้วก็มีนักกฎหมายแล้วก็มีนักกฎหมายมาด้วยค่ะ
มีตัวแทนเรือแล้วก็มีทนายของบริษัทเรือ
ค่ะ
มาพบแล้วเขาบอกว่าเขาให้ค่ามนุษยธรรมใช่ไหมเป็นเงินกี่บาท
ใช่ 30,000ค่ะ
ราชา30,000 บาท
ร้องต่อผู้ว่าผู้ว่าตามเสร็จปุ๊บก็เขาโอนเงินมาให้ก่อนแต่นุ้ยเผาศพเมื่อวันที่22เขาก็เอาป้ายใหญ่ๆแค่นี้เป็นเงิน100,000 บาทก็คือให้เรามาเซ็นเอกสารทีหลัง พอนุ้ยบอกนุ้ยไม่มีตังค์จัดงานศพ
100,000 บาทนี่ของประกัน
ของประกันเรือค่ะของเรือราชาค่ะ
ประกันหนึ่ง เคสเนี้ยมันเกิดเหตุในท้องที่เกาะสมุย มันฟ้องได้2ที่คือศาลสมุยกับศาลสุราษฎร์แต่ผมจะดึงมาฟ้องที่ศาลสุราษฎร์เพื่อสะดวกในการเดินทางไปรูปงานค่าใช้จ่าย ทีนี้มีบางอย่างที่ไม่มีใบเสร็จต้องเขียนใส่มีสลิปเงินเดือนไหม ว่ารายได้เดือนละเท่าไหร่สามี
ไม่มีค่ะ
เขารับเงินเดือนยังไงปกติเงินสด
โอนเข้าบัญชีค่ะ
โอนเข้าบัญชี
แล้วก็คือมันไม่แน่นอนนะคะมันเป็นเงินเดือนที่ว่าเขาไม่ได้ให้ไป
สมมติ
จมูกพอดีเลย นั่นเหรอก็ ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ตอนนี้จะสอบถามไปทางเจ้าท่าว่ามีใบอนุญาตไหมรับจ้างพิเศษ ปกติราชาจะมีรับผู้โดยสาร
ผมว่าอยู่
ขนส่งน้ำมันนี่มี
ทำไมรีบจังวันนั้น
ลุกเสียมา
ทดสอบ แป๊บเดียวไปออก
ให้เขานั่งเถอะ ตรงนั้นนั่ง
นั่นแหละ ทีนี้ ของเราได้ไปให้ปากคำตำรวจสภ.เกาะสมุยไหม
ให้ครับ
ให้การแบบเดียวกัน
ครับ
ว่าเห็นเรือมันเอียงแบบนี้แล้ว
ครับ
น้ำหนัก3 คันแบบนี้แบบนี้ก็คือให้การแบบที่ให้ผู้แจ้งที่แบบนี้นะ
แต่ว่าเอกสารนั้นพอให้ปากคำเสร็จเซ็นผมไม่ได้อ่านเลยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก เราว่าตำรวจก็จะสอบสวนว่าเป็นความประมาทของใคร
ครับ
เผื่อจะดำเนินคดีอาญากับเจ้าของท่าที่สั่งให้เรือออกได้
เป็นผู้อะไรอะ
ครับ ถูกต้องตามกฎหมาย
นี่ เป็นสะพ้ายแต่จดทะเบียนถูกต้อง
มันมีใบมันหลายอย่างมันมีใบอะไรอะผู้จัดการมรดก
แต่ไม่ได้โอนดีใช่ไหมพี่
ครับโอน
ของแฟนโอนมาแล้วแต่เป็นอะไรผู้จัดการมรดกจากศาล
มาแล้วแต่ติดชื่อ อันนี้
อ๋อ
มีใบอะไรหมดเรียบร้อย
คนไม่มีกันสักคนไม่ใช่แค่ว่าแฟนนุ้ยคนเดียว
และโทรไปหาแม่ของคนตายว่าประสงค์จะฟ้องไหมมีสิทธิตามกฎหมายอย่างนี้1 2 3 4ครับผมโอเคทีนี้ฝากคุณพ่อว่าเตรียมเอกสารเกี่ยวกับการรับเงินของประกันไว้ให้ด้วย